อนิเมะนานี่ชุดใหม่ของนารูโตะที่ทำให้ชนะกาอาระได้ภายใน สาม นาที ในช่วงหลังจากสอบจูนินนะครับผมอิโนะเนี่ยก็มาชวนนารูโตะแล้วก็ซากุระเนี่ยไปทำภารกิจด้วยกัน ก่อนจะออกภารกิจนะครับผมก็เลยมาเยี่ยมลีที่กำลังฟื้นฟูจากการต่อสู้กับกาอาระ แต่นารูโตะดันไปกินยาสูตรพิเศษนะครับผมจากอาจารย์ไกที่ให้ลีเนี่ยจนหมดทำให้ลีเนี่ยเศร้ามากๆเลยนะครับผมนารูโตะก็เลยจะไปเอามาให้ใหม่ แต่อาจารย์ไกบอกว่ามันยังขาดวัตถุดิบอยู่นะครับผมก็เลยวานให้นารูโตะเนี่ยไปเอามาให้ ซึ่งมันก็โชคดีนะครับผมที่ภารกิจที่ต้องทำเนี่ยกับคำขอของอาจารย์ไกเนี่ยเป็นที่เดียวกัน แล้วประเด็นคือนารูโตะก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดฝึกเนี่ยผมเหมือนของลี แล้วคือซนคือดีดมากไม่รู้ว่าที่กินไปนี่คือสมุนไพรอะไรกันแน่ คือไม่กลัวคำเตือนหรืออะไรเลยนะครับผมบุกเข้าป่าไปเลย จนไปเจอกับส่วนผสมนะครับผมซึ่งมันสามารถกลายร่างเป็นคู่ต่อสู้ที่เรานึกถึงได้ ซึ่งพวกนารูโตะเนี่ยก็นึกถึงกาอาระขึ้นมา แต่ประเด็นก็คือนารูโตะสู้ได้แบบพริ้วมากเลยนะครับผมไม่กรงไม่กลัวอะไรกระบวนท่าคืออย่างพริ้วเลย คือมันดีดหรือพลังวัยรุ่นคือมันพุ่งกระฉูดนารูโตะบอกจังหวะนี้คือใครก็ได้ว่ะ